มาสเตอร์อึ่งครับ มาถึง EP 11 ครับ ของชุดสอนเขียนแอปพลิเคชัน Android iOS โดยการใช้แพลตฟอร์ม Flutter เชื่อมต่อกับ API ที่เป็น .NET Framework ใช้ฐานข้อมูล MS SQL Forward Port โดยการใช้ ngrok นะครับ ตอนนี้ EP 11 จะสอนวิธีการครับเอา response ที่ได้มาจาก API มาทำการใส่โมเดลครับ สิ่งแรกครับมันจะมาตรงตัวที่เป็น App Service ที่เราทำค้างเอาไว้จำได้ไหมครับ เราสามารถปริ้นตัว result ออกมาในรูปแบบของตัว Data เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปครับดูนะครับ มันจะทำการ loop วนครับโดยการใช้ for in ครับ แล้วก็เอา element collection ก็จะเอาค่าของตัว result มาทำการ dot data นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราได้มาจาก response API เนี่ยมันมาเป็นรูปแบบของ array ครับเป็น array ที่ทำการเก็บสมาชิกเป็นค่า match นะครับเสร็จแล้วทีนี้ก็ทำการสร้างโมเดลขึ้นมา 1 ตัวครับแบบนี้ ครับใช้ก็ officer model นะครับ officer model นะครับ มีค่ากับ officer model from match ตัวนี้ก็เอาค่า element มาใส่ นั่นหมายความว่าในการทำงาน 1 ครั้งเนี่ยเราจะได้ค่าโมเดลมา 1 ตัวเห็นไหมครับแบบนี้ ในการทำงาน 1 ครั้งจะได้ค่าโมเดลมา 1 ตัวนะครับ โอเค น่าจะได้นะครับ โอเค ทีนี้มาสเตอร์จะลองนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ ในการทำงาน 1 ครั้งได้ค่าโมเดล 1 ตัว ทีนี้ดูต่อไปนะครับมาสเตอร์จะทำการสร้างนะครับตัวนะครับ array ของโมเดลขึ้นมา 1 อันครับ นะครับดูครับใช้ประกาศตัวแปร var ครับ นะครับ var ตั้งชื่อว่า officer model มี s ก็คือสไตล์คอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าตัวแปรตัวไหนเป็นรูปแบบของ array หรือ list เนี่ยจะมี s ตามหลังครับ ให้เป็นการบอกว่านี่คือมันเป็นตัวแปรที่มีหลาย ๆ ค่านะ ใส่น้อยกว่าน้อยกว่า data type ครับ ฉันจะทำการสร้าง officer model ที่ทำการเก็บสมาชิกที่เป็น officer model แบบนี้ครับ และเอานะครับ officer model เนี่ยมาทำการนะครับ สะสมตัวสิ่งที่เป็นโมเดลที่มาหาได้ officer model มี s a add officer model แบบนี้ โอเค นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าสิ่งนี้ทำงานเนี่ย มันก็ทำการสะสมค่าของตัวนี้เข้าไปเรื่อยๆเองแบบนี้นะครับ แต่เจ้า method ตัวเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามถ้าทำงานเสร็จ มันก็จะให้มันทำการ return ค่ากลับเป็น array หรือ list ของ officer model ครับ ก็ list ใส่น้อยกว่ามากกว่า officer model เข้าไป เสร็จแล้วมันจะมีสีแดง ฉันต้องการ return ค่ากลับครับ enter มา ฉันทำการ return ค่ากลับของอะไรครับ ของ officer model มี s แบบนี้ โอเค น่าจะได้ เมื่อไหร่ก็ตามถ้า service ที่ชื่อว่า service read all data ทำงาน ถ้าทำงานเสร็จมันจะทำการ return ค่าที่เป็น array ของ officer model กลับไปนั่นเองแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ล่ะ master จะกลับมาที่ตัวนี้ครับนะครับ โอเค ฉันกลับมาที่ตัวนะครับlist officer master บอกว่า initial state ไม่ต้อง นั่นละอ่ะ กด dot then กันครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าสิ่งนี้ทำงานสำเร็จเนี่ย มันจะทำการ dot then ก็คือ return ไอ้ตรงที่เขียนก็ว่า value นะครับ value เนี่ยมันก็คือค่าที่ return ได้จากตัว process read data ทำงานครับฉันก็ทำการ print นะครับแบบนี้ ทำการ print นะครับ แล้วบอกว่านี่คือค่าของตัว value ที่เราได้มา ครับเริ่มการใส่ง่ายๆครับ เพราะว่าขนาดของข้อมูลที่อ่านได้เลยมันครับ ขนาดของ Officer Model VS ที่อ่านมาได้ครับจะเอาค่า array ที่อ่านมาได้มาทำการนับว่ามันมีกี่ตัวที่ได้มาครับ ตัว database เรามีทั้งหมด3 item นั่นหมายความว่าตัวนี้มันน่าจะพ่นออกมาเป็น 3 ให้เราเห็นดูนะครับ กด restart ใหม่ ถ้าทุกอย่างถูกต้องน่าจะได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวจะเขียนข้อความชื่อว่าขนาดของ Officer Model BS นี่ไงเป็น 3 แบบนี้ละครับ นี่คือตัว EP11 ครับ สอนวิธีการ get ค่านะครับresponse จากAPI ที่เป็น JSON มาทำเป็นโมเดล เปลี่ยนโมเดลนะครับ มาเป็น array เพื่อทำการเอาไปแสดงเป็น list view ต่อใน EP นี้ครับ 11 ครับ แบบนี้